การปลูกป่านี่นะครับ เฮ็ดให้เฮาเพาะปลูกง่ายขึ้นครับ เพราะว่าใบไม้ที่หล่นมานี่สิสร้างความอุดมสมบูรณ์ การที่เฮาสิปลูกมัน หรือปลูกไผ่เสริมจั่งซี้ครับ เพื่อสร้างรายได้ เฮ็ดให้เฮาปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ได้ผลดี นี่เป็นมันครับ มันม่วง ภาษาไทยเอิ้นมันม่วงเนาะ ภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่ามันเลือด มันเลือด มันสิเป็นสีแดงๆ แล้วก็เป็นสีม่วงๆ อยู่นำกัน นี่ครับ นี่ เวลาปลูกไป นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ เลยครับ นี่ มันเวลามาวางไว้ครับ คือมาวางไว้แบบบ่ได้ฝังนะครับ มาวางไว้ตอนปลูกแรกๆ ก็คือเอามาวางไว้เลย แล้วก็เขี่ยใบไม้ครับ เขี่ยใบไม้มากลบไว้ พอถืกฝนมันก็สิป่งขึ้นมาครับ แล้วก็ลงหัว นี่ครับ นี่จุดที่หัวมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ คือสังเกตมัน มันชนิดนี้นี่ สิบ่ได้ไปดูดอาหารเลิกนะครับ ฮากก็สิไปตามผิวดินจั่งซี้ครับ นี่ครับ ใบไม้ที่ทับถมย่อยสลายก็สิเป็นปุ๋ยให้กับมันนะครับ นี่ เดี๋ยวขุดเบิ่งว่าหัวใหญ่ส่ำใด กอนี้ครับ มันชนิดนี้หัวอยู่บ่เลิกดอกครับ นี่ นี่ครับ ที่บางคนเอิ้นว่ามันม่วงหรือมันเลือด สังเกตง่ายๆ ครับ ไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ นี่ สิออกเป็น ถ้าผิวเปลือกมันนี่ครับ นี่ครับ สิออกเป็นสีแดง สีแดงเหมือนกับสีเลือดนะครับ นี่ครับ แต่บ้านเฮาเอิ้นว่ามันเลือด แต่ว่าถ้าเฮา นี่ครับนี่ แกะออกไปครับ แกะออกไป ไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นสีม่วง นี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน มันหัวนี้ใหญ่ส่ำใด อึ๊บ นี่ครับ สิสังเกตเห็นว่า มันกับฮากไม้นี่สิไปนำกันครับ นี่ครับ เพราะมันม่วงหรือมันเลือดนี่ครับ เป็นพืชเพิ่งพาครับ เพิ่งพาต้นไม้ เพราะฉะนั้นเวลาปลูกไปสิสังเกตเห็นว่า ฮากมันกับฮากไม้เนี่ยมันสิแทบสิพันกันนะครับ นี่เป็นฮากต้นไม้ เดี๋ยวสับออก อุ๊บ นี่ นี่ครับ มันหัวนี่ครับ นี่ ใหญ่ส่ำนี่ อึ๊บ การที่เฮาสิปลูกมันนะครับ การที่เฮาสิปลูกมันนี่ เฮาต้องปลูกต้นไม้ก่อน ปลูกป่าก่อน คือสร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับ สร้างความอุดมสมบูรณ์แล้วการที่เฮาปลูกมันก็ง่ายขึ้นนะครับ มันชนิดนี้ก็คือ เอาไปเฮ็ดกับข้าวอะครับ เอาไปแกงใส่ปลา นี่ครับ แกงใส่ปลา ย่างปลาจักหน่อยแล้วก็เอามาแกงใส่กับมัน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเอาไปขายให้ลูกค้าที่มาซื้อประจำก็คือ เขาเอาไปทำไส้ขนมปังครับ ไส้ขนมปัง ไส้ขนมปังที่เขา สิเป็นไส้ขนมปังมันม่วง ไส้ขนมปังสังขยาจั่งซี้ครับ เพราะว่า นี่ครับ มันชนิดนี้เขาไปเฮ็ดทำไส้ขนมปังแบบมันม่วง สิเห็น บางคนก็เอาไปทำขนมหวาน เอาไปทำขนมหวานขายครับ นี่ครับ บีออกมาแต่ละชิ้น <laughs> แกะออกแต่ละชิ้นครับ คือมันชนิดนี้นะครับ มันชนิดนี้นี่ การปลูกหรือการที่เราสิขุดไปเฮ็ดกับข้าว หรือสิเอาไปขายนี่ครับ บ่จำเป็นที่ต้องไปปลูกแบบปีต่อปี เราปลูกปีนี้ ปีหน้าเรามาขุดก็ได้ หรือก็อีก 2-3 ปี เรามาขุดก็ได้ครับ สิบ่มีการเสียหายนะครับ บ่มีการเสียหายอิหยัง ยิ่งหลายปีหัวยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อย ขึ้นไปเรื่อย ยิ่งได้หลายครับ เดี๋ยวสิบีออกให้เบิ่ง มันกอนี้นี่ น่าสิได้น้ำหนักประมาณ กอนี้นะอยู่ประมาณ 3 กิโลครับ อยู่ประมาณ 3 กิโล เดี๋ยวผมจะเอาภาพไปเบิ่งให้ใกล้ๆ นี่ครับ เอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวมาชั่งเบิ่งครับ ว่ามันกอนี้สิได้จักโลครับ อึบ อึบ อันนี้ได้ 3 โลแล้วครับ สองหัวนี่ 3 โล 4 โล 5 โล กับอีกหัวหนึ่งที่เอาไปแล้ว มันกอนี้ได้อยู่ 6 โล 2 ครับ รวมกันแล้วได้ 6 กิโล 2 ขีดครับ คาดการณ์ว่าสิได้ 3 โล แต่เอามาชั่งจริงได้ 6 โลกับ 2 ขีดครับ กลบหลุมก่อนครับ กลบหลุมที่ขุดเมื่อกี้ การปลูกมัน มันม่วง มันเลือดนี่นะครับ ก็ปลูกบ่ยากครับ ปลูกบ่ยาก เพราะว่าการที่ปลูกต้นไม้ดินมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วครับ นี่ครับ กลบหลุมแล้ว วางลงไปเลยครับ วางลงไปเลย แล้วก็เคลียร์ใบไม้กลบครับ เคลียร์ใบไม้กลบ พอประมาณครับ พอฝนตกลงมานี่ครับ พอฝนตกลงมา ดินก็เกิดความชื้น มันก็สิเกิดเองครับ เกิดเองแล้วก็เฮาบ่ต้องเฮ็ดค้าง เพราะว่ามีต้นไม้ให้ขึ้นอยู่แล้วครับ ก็ขึ้นไป คือที่ของผมบ่อนนี้นี่ ผมตั้งชื่อว่า ทุ่งกุลาสวนนาป่าผสม เฮ็ดสวน เฮ็ดนา แล้วก็ปลูกป่าครับ ถ้าพี่น้องมีความคิดดีๆ ที่สิมาคอมเมนต์บอก ผมก็ยินดีรับฟังครับ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอด มาแชร์ประสบการณ์ แบ่งปันความรู้กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ